บ้านย่าย่าอยู่ภาคใต้นะคะ วันนี้ต้อนรับลูกจ้างคนใหม่มาช่วยรดน้ำต้นไม้ค่ะ ชั่วโมงละ 20 บาท กินอยู่ น้ำไฟ แอร์ฟรี คุ้มไหม คิดว่าจะคุ้มไหมคะสำหรับคนจ้างและลูกจ้าง สภาพอากาศที่ร้อนจัดส่งผลให้ต้นไม้เกิดการคายน้ำสูง จึงต้องหาผู้ช่วยมาช่วยรดน้ำต้นไม้
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่ามาแนะนำผู้ช่วยที่ช่วยรดน้ำต้นไม้นะคะ แต่เธออายกล้องนะคะ ก็จะถ่ายรูปเห็นเพียงลางๆ ไม่เห็นหน้าชัดเจนค่ะ ช่วงนี้ปิดเทอมก็จะมีเด็กๆว่างงานเยอะนะคะ เด็กๆบางคนก็ไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนหรือชุมชนจัดขึ้น ผู้ปกครองก็ควรจะหากิจกรรมดีๆ ให้เด็กได้ทำค่ะ ซึ่งเป็นโอกาสเหมาะค่ะ ที่สวนย่าย่ามีต้นไม้เยอะ และช่วงนี้อากาศร้อนมาก อากาศร้อนพืชต้องการน้ำจากในดินและจากอากาศมากขึ้นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นไม้เหี่ยวเฉา เพราะฉะนั้นเวลาเรารดน้ำต้นไม้ เรารดลงดินและฉีดพ่นกลางอากาศด้วยค่ะ แต่หากเราฉีดพ่นในช่วงสายเกินไป คือหลังจาก 9 โมงเช้าไปนะคะ ใบพืชก็จะไหม้ เพราะฉะนั้นเวลาฉีดพ่นน้ำก็ฉีดพ่นช่วงเช้าๆ จะได้เพิ่มความชื้นในอากาศให้มากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ต้นไม้เหี่ยวเฉานะคะ และการรดน้ำเรารดช่วงเช้าคือไม่ควรเกิน 9 โมง ไม่ควรเกิน 8 โมงดีที่สุดค่ะ 9 โมงนี้เริ่มร้อนมากแล้วค่ะ และช่วงเย็นก็ประมาณไม่ควรน้อยกว่า 5 โมงเย็นนะคะ หาก 4 โมงเย็นอยู่อากาศหรือแดดแรงมากค่ะ แดดแรงแดดร้อน หากเรารดน้ำแล้วไปกระทบกับใบไม้ ก็ใบไม้จะเหี่ยวเฉานะคะ ใบไม้ที่มีความร้อนอยู่ พอกระทบกับน้ำซึ่งมีความเย็น ใบไม้ก็จะเหี่ยวเฉา ไม้ดอกในหน้าร้อนหากต้นอุดมสมบูรณ์ก็จะมีดอกที่สวยงามค่ะ เพราะหน้าร้อนเป็นช่วงที่ต้นไม้สังเคราะห์แสงได้เต็มที่ ปรุงอาหารได้เต็มที่ แต่ดินที่เราปลูกต้องมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ ไม้ดอกจึงมีดอกได้สวยงามค่ะ วันนี้ไม่ได้บอกชื่อดอกไม้หรือต้นไม้นะคะ เพราะย่าย่าเคยนำเสนอชื่อต้นไม้เหล่านี้มาแล้ว เพียงแต่พาเพื่อนๆชมสวนในหน้าร้อน ซึ่งสวนเหล่านี้ก็เคยนำเสนอเพื่อนๆมาแล้ว เป็นบางส่วนค่ะ คือเป็นหย่อมๆนั่นเอง ตรงนี้ก็คือที่ต้นเยลลี่นะคะ นี่กิ่งเยลลี่ก็มีการตัดแต่งกิ่ง จนเหลือต้นกระทัดรัดค่ะ การตัดแต่งกิ่งจะทำให้ต้นไม้อายุยืนยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการกำจัดศัตรูพืชด้วยค่ะ นี่คือผลแก่ของกระดังงาสงขลานะคะวันก่อนย่าย่าเคยนำเสนอคลิปกระดังงาสงขลา แต่ช่วงนั้นยังไม่มีผลแก่ค่ะ ผลแก่นี้นำไปเพาะพันธุ์ปลูกเป็นต้นอ่อนๆขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งการขยายพันธุ์มี 2 วิธีนะคะ คือการเพาะเมล็ดและการตอนกิ่ง เมล็ดนี้มาจากดอกที่บานแล้วร่วง เมล็ดก็จะแก่จากสีเขียว ก็จะกลายมาเป็นสีน้ำตาล และออกเป็นสีน้ำตาลคล้ำจนถึงสีดำค่ะ วันนี้ผู้ช่วยรดน้ำต้นไม้ ย่าย่าจึงมีเวลาเดินชมดอกไม้แล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ช่วงหน้าร้อนการทำงานในสวนต้องรีบเร่งแข่งกับเวลานะคะ เพราะเผลอแป๊บเดียวอากาศร้อน พออากาศร้อนแล้วรดน้ำต้นไม้ต่อต้นไม้ก็แย่นะคะ และเราก็ร้อนจนทนไม่ได้ด้วยค่ะ ปกติบัวจะบานอยู่3วันนะคะ แต่ช่วงหน้าร้อนบัวบานวันเดียว เมื่อวานตูม วันนี้บาน บานแล้วทำท่าร่วงเลยค่ะ บัวนี้ในบ่อบัวนะคะ เป็นอ่าง ก็จะมีตะไคร่น้ำขึ้นคลุมเต็มไปหมดเลย บัวที่เราไว้จนแก่นะคะ เมล็ดบัวเอาไปเพาะพันธุ์เป็นต้นบัวได้ค่ะ วันนี้ถือว่ามาแนะนำผู้ช่วยรดน้ำต้นไม้ในช่วงปิดเทอมนะคะ และย่าย่าแบ่งปันเวลารดน้ำต้นไม้ว่าเวลาใดควรรดน้ำ เวลาใดไม่ควรรดน้ำ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย